สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้เป็นวันพุธนะครับตรงกับวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 เวลานี้ข่าวคราวที่ผู้คนกำลังจ้องกำลังมองกัน ก็มีอยู่ 2-3 เรื่องด้วยกัน เรื่องใหญ่ก็เหมือนดูว่าเป็นเรื่องใหญ่แต่เป็นเรื่องที่ไม่ใหญ่ ก็คือวันนี้พรก. 9 แสนล้านเข้าสภา ที่คนมองว่าใหญ่ก็คือเป็นเรื่องที่ไปติดหนี้เขา ต้องกู้หนี้ยืมสินเขาเหมือนกับพรก. 1 ล้านล้าน ไอ้5 แสนล้านก็กู้มาทำอะไร 1 2 3 4 เดี๋ยวดูกันในสภาเวลานี้ขโมงโฉงเฉงน้ำลายท่วมสภาไปแล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีน การฉีดวัคซีนการบริหารงานการฉีดวัคซีนของรัฐบาลเนี่ยหน่อมแนมไม่ได้ผล เพราะอะไรวัคซีนไม่พอที่จะมาฉีด เมื่อวัคซีนไม่พอโรงพยาบาลเขาฉีดจนหมดหมดแล้วก็ไม่สามารถที่จะนัดได้ บางแห่งได้วัคซีน นิดหน่อยเขาบอกบางอำเภอเนี่ยได้หลอดเดียว มันเป็นไปได้ยังไงครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันแซดไปหมด เราจะเปิดการท่องเที่ยวแล้วในเดือนกรกฎาคมคือเดือนหน้าวันที่ 1มันจะทันกันไหม จะสร้างภูมิต้านทานหมู่ได้หรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนกังวลกันมาก ผมเองอยากให้สร้างภูมิต้านทานหมู่มันจะได้เปิดการทำมาหากินกันได้ครับ ในขณะที่เรายังไม่สามารถจะสร้างภูมิต้านทานหมู่ได้ผมก็ชักชวนให้ท่านสร้างภูมิต้านทานส่วนบุคคลและครอบครัวของท่าน โดยการ รับประทานอาหารหรือรับประทานอาหารเสริมที่มีประโยชน์ อย่างตอนนี้แนะนำและ ท่านทั้งหลายก็ไปหาซื้อกันเพราะ มันมีหลักฐานที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เป็นหลักฐานที่สถาบันการศึกษาเขาได้ตรวจสอบเขาได้วิจัย มีผลงานทางวิจัยถึง 3-4 พันแห่งมีมหาลัยหลายสิบแห่งอย่างผมยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่นมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์ของสหรัฐอเมริกามหาลัยในออสเตรเลียมหาลัยในยุโรป เขามีรายงานและก็มีผลการวิจัย 3-40 รายงานด้วยกันว่า รับประทานเบต้ากลูแคนไปแล้วเนี่ย มันปลอดภัยครับ แต่ต้องเป็นเบต้ากลูแคนที่สกัดจากยีสต์ขนมปังเท่านั้น ของอเมริกาหรือของยุโรป และมันก็มีขายทั่วโลกหลากหลายยี่ห้อเบต้ากลูแคนไม่ใช่ยี่ห้อนะครับมันเป็นชื่อสามัญ ฉะนั้นอยากให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้ติดตามและได้ศึกษารายละเอียดทางวิชาการของเบต้ากลูแคนผมก็เลยเอาเบอร์โทรศัพท์มาขึ้นที่หน้าจอ ให้ท่านโทรศัพท์ไปถามงานทางวิชาการว่าเฮ้ยไอตัวเนี้ยเราให้พ่อกินให้แม่กินให้ลูกกินให้หลานกินในบ้านเรายังไม่ได้ฉีดวัคซีนวัคซีนยังไม่มาหรือบางคนไม่กล้าฉีดก็รับประทานเพื่อสร้างภูมิต้านทานพอเจอไอเชื้อไวรัส ภูมิต้านทานที่เรามีอยู่จากการรับประทานเบต้ากลูแคนเนี่ยมันจะไปสร้างเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ภาษาแพทย์เขาเรียก macrophage หรือ macrophage เม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่เนี่ยแหละครับ พอมันเจอเชื้อราไวรัสปรสิตแบคทีเรียมันจะปลาดเข้าไป ไปกินเชื้อพวกนี้ให้ตาย ให้ตายแล้วเราก็มีภูมิต้านทานเชื้อโรคพวกนี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้เหมือนกับเราฉีดวัคซีนไปสร้างภูมิต้านทานเหมือนกันยังไงอย่างนั้นแต่รับประทานเบต้ากลูแคนปลอดภัยครับที่ผมบอกว่าปลอดภัยแม้กระทั่งเด็กอ่ะคลอดอุแวอุแวเด็กเนี่ยเขาไปใส่ในนมยี่ห้อหนึ่งแล้วก็ เขาใส่ทำไมเขาต้องการจะใส่ให้เด็กรับประทานจะได้ไม่ป่วยง่ายๆจะได้มีภูมิต้านทานยังไงล่ะครับ ผมจึงบอกท่านทั้งหลายที่ฟังรายการผมหรือชมรายการผมครับท่านผู้ชม หาความรู้เพิ่มเติมเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนะ 2-3 เบอร์ โทรศัพท์ไปคุยกับเขาได้ นี่คือเรื่องที่พี่น้องประชาชนสนใจอีกเรื่องหนึ่ง พี่น้องประชาชนไม่ละความสนใจก็คือเรื่องของผู้ต้องหาที่ชื่อลุงพล ผู้ต้องหาที่ชื่อลุงพลเอ๊ะผิดไม่ผิดผิดไม่ผิด นะบางคนก็บอกเฮ้ยลุงพลไม่ผิดก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนหลายท่านบอกเฮ้ยตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับ เขาได้ตรวจสอบเขาได้ทำคดีเขาได้สืบสวนสอบสวนไม่ว่าจะเป็นพยานส่วนบุคคลกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้เอาพยานส่วนบุคคลหลายร้อยคนแม้กระทั่งพยานทางนิติวิทยาศาสตร์ แน่นอนทนายฝ่ายลุงพลเขาก็ออกมาต่อสู้เขาเป็นทนายของลุงพล ก็ออกมาเพื่อดิสเครดิตพยานของตำรวจ แต่คนที่เขามีความรู้เนี่ยเขาบอกว่า หนีไม่พ้นก็คือพยานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งมันเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน มันไม่โกหกใครไม่เหมือนกับพยานบุคคลเนี่ยมันโกหกได้ตอแหลได้กลิ้งได้แต่พยานทางวิทยาศาสตร์ทางคอมพิวเตอร์หรืออะไรเนี่ย มันมาถูกต้อง มันมาถูกต้องและมันไม่สามารถโกหกได้ฉะนั้นในตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจับเท็จหรืออะไรก็แล้วแต่ มันสามารถที่จะจับเท็จลุงพลได้ก็แล้วกัน ทีนี้ที่มีการถกเถียงมีการด้อยค่าสถาบันชินโดรตรอนเนี่ยนะครับชินโดรตรอนเนี่ยผู้อำนวยการเขาออกมา ผู้อำนวยการนะผู้อำนวยการชินโครตอนเนี่ย ในเรื่องคดีน้องชมพู่เนี่ยเขาแจ้งรายละเอียดยิบเลยครับ ทั่วโลกเขาก็ใช้เทคนิคนี้ครับท่านผู้ชม เขาใช้เทคนิคนี้เพียงแต่ไม่ได้ใช้บ่อยเพราะผลพิสูจน์ในห้องแลบเนี่ยมันเพียงพอก็เลยไม่ต้องไปใช้มาก นะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสร้างเครื่อง ชินโครตรอนใหม่ สร้างเครื่องชินโครตรอนใหม่และสร้างใหญ่กว่า3เท่า ขณะที่แม่น้องชมพู่ก็เตรียมตัวที่จะเปิดทีมทนาย วันนี้ครับวันนี้เขาจะเปิดทีมทนายฮะแม่น้องชมพู่ ทีนี้ข่าวคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมต้องตามเรื่องนี้ หลายท่านบอกบุญรวีทำไมเอาเรื่องมาทำไมไม่เอาเรื่องการเมืองใหญ่ๆนู่นนี่นั่น ผมถือว่ามันเป็นข่าวเป็นหน้าที่ของสื่อ เป็นหน้าที่ของสื่อและเป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชน ผมก็ตามเรื่องนี้ในรายการบุญรวีตีข่าวส่วนเช้าๆเนี่ยเป็นรายการข่าวทะลุไมค์นั่นการเมืองล้วนๆ ผมไม่เอาอาชญากรรมไม่เอาอะไรมาปนฉะนั้นรายการตอนบ่ายเนี่ยมันจะผสมไป นะการเมืองนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนสนใจไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรหรือเรื่องอะไร อย่างนี้ครับคุยให้ฟังอย่างนี้ ภายหลังชุดตำรวจชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่เสียชีวิต ชุดตำรวจก็นำหลักฐานเส้นขนและเส้นผมในที่เกิดเหตุส่งให้นักวิชาการที่สถาบันวิจัยแสงชินโครตรอน คือเป็นองค์กรมหาชน ซึ่งตั้งอยู่ในภายในวิทยาลัยเทคนิค ภายในมหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีที่อำเภอเมืองจังหวัด นครราชสีมา นะเพื่อที่จะตรวจหาข้อมูลเพื่อนำประกอบสำนวนคดีและนำไปสู่การออกหมายจับนายชัยพล วิภาหรือลุงพลในข้อหากระทำความผิดฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน15ไปเสียจากบิดา โดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากการดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย การกระทำใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป จากนั้นศาลก็อนุญาตให้ปล่อยตัวลุงพลหรือนายชัยพลชั่วคราว ต่อมาครับ ต่อมาทนายของลุงพลคือนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มครับ ทนายตั้มก็โพสต์ใน Facebook สิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ก็ระบุข้อความว่า เครื่องชินโครตรอนเนี่ย ใช้บอกว่ามีอนุภาคหรือสารประกอบในเส้นผมได้ แต่ไม่ใช่สิ่งที่เอามาใช้ระบุว่าเส้นผมนั้น เป็นของบุคคลใด ส่วนใหญ่ที่ใช้ก็คืออาจจะใช้ในวงกว้างระดับเผ่าพันธุ์ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกัน อนุมานว่าน่าจะได้รับ สารจากสิ่งแวดล้อมเดียวกัน เข้าใจว่าการทดสอบนั้น เขาใช้กันครับแต่ไม่มีใครเอามาพิสูจน์ยืนยันอะไรกันแบบนี้ คดีนี้เป็นครั้งแรกในโลกที่ใช้ระบุตัวบุคคลลุงพล เป็นหนูตะเภาลองยาในเรื่องนี้ คำถามที่ถามมาไปคราวก่อน คดี ที่ถามไปคราวก่อน DNA ที่พบในเส้นผม ตำรวจยืนยันได้ยังไงว่าเป็นของป้าแตนณเวลานี้ยังไม่มีคำตอบ ความคืบหน้าเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภกรรักใหม่ อาจารย์สุภกรเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการภาควิชาสถาบันวิจัยแสงชินโครตรอน องค์การมหาชนในมหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อไขข้อข้องใจของทนายความ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภกรก็บอกว่าลักษณะของการตรวจด้วยแสงชินโครตรอนจะไม่เหมือนการตรวจ DNA จะเป็นการตรวจข้อมูลทางกายภาพอื่นๆเพื่อนำไปประกอบการสืบสวนสอบสวนคดี ตำรวจจะต้องมีข้อมูลหลากหลายใครทำอะไรอยู่ตรงไหนเกิดอะไรขึ้น จากนั้นก็นำข้อมูลในด้านต่างๆมาประกอบสำนวน ให้มีข้อสรุปแต่ข้อสรุปดังกล่าวจะถูกต้องและน่าเชื่อถือขนาดไหนอยู่ที่ดุลยพินิจของศาล อยู่ที่ดุลพินิจของศาลสถาบันชินโครตรอนมีหน้าที่ให้ข้อมูลส่วนหนึ่งและนำไปประกอบในสำนวน ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภกรก็เปิดเผยว่าสถาบันชินโครตรอนเนี่ยที่ในประเทศไทยเนี่ย เคยทำงานร่วมกับตำรวจ และก็พิสูจน์ข้อมูลร่วมกับตำรวจมาหลายครั้ง แต่สำหรับคดีน้องชมพู่ถือเป็นคดีแรกที่มีการพิสูจน์ เกี่ยวกับการที่มีผู้เสียชีวิต แต่การใช้เทคโนโลยีชินโครตรอน ที่คลี่คลายคดีเนี่ย ไม่ได้ใช้คดีนี้เป็นครั้งแรก นี่อาจารย์ยืนยันอย่างนี้นะครับว่าไม่ได้ใช้คดีนี้เป็นครั้งแรก ทั่วโลกเขาก็ใช้เทคนิคชินโครตรอนคลี่คลายคดีนี้หลายครั้ง อย่างเช่นคดีฆาตกรรมในประเทศญี่ปุ่น และประเทศออสเตรเลีย ก็ใช้งานเทคโนโลยีนี้เป็นปกติ เพียงแต่ไม่ได้ใช้บ่อย เนื่องจากบางคดีตำรวจมีหลักฐานในการใช้ตรวจพิสูจน์ในห้องแลบได้เองและมีข้อมูลเพียงพอแล้วเหตุผลที่ไม่ได้ใช้บ่อยเนี่ยคือไม่ได้ใช้เทคโนโลยีชินโครตรอนบ่อยเนื่องมาจากมันมีความยุ่งยากและมีการใช้กันไม่กี่เครื่องและเครื่องชินโครตรอนเนี่ยไม่มีใช้ในทุกประเทศด้วย นะมีใช้เพียงบางประเทศ ส่วนใหญ่มีประเทศละหนึ่งเครื่อง มีเพียงประเทศญี่ปุ่นและประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีหลายเครื่อง การใช้ชินโครตรอนเนี่ยจะมีคิวการใช้งาน ถ้าเป็นเรื่องเร่งด่วน ของประชาชนให้ความสนใจหรือตำรวจร้องขอและเป็นประโยชน์กับประชาชน สถาบันก็ยอมรัดคิวให้ เครื่องชินโครตรอนที่ตั้งอยู่ในมหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีที่นครราชสีมามีมูลค่าเท่าไหร่ครับ มีมูลค่าถึง 6,000 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชม เขาใช้พื้นที่ใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอล ขณะนี้จะสร้างเครื่องชินโครตรอนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเครื่องที่มีคุณสมบัติดีกว่านี้ และมีขนาดใหญ่กว่าถึง3เท่าที่จังหวัดระยองครับ โคราชมีแล้วที่มหาลัยสุรนารี ต่อไปจะสร้างที่ระยอง ใหญ่3เท่าเลย เครื่องชินโครตรอนที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้างถือว่าเป็นเครื่องระดับแนวหน้าของโลก มีขีดความสามารถที่สูงกว่า สามารถจะดูโครงสร้างที่ซับซ้อนได้มากยิ่งขึ้นนี่เป็นคำยืนยันของอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภกรนะครับ นี่นะครับยืนยันชัดเจนฉะนั้นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งหลายคนที่เป็นนักนิติศาสตร์ยืนยันว่าอันเนี้ย ที่ทำให้ลุงพลจนมุมครับ ยังไงก็จนมุมแต่จะจนมุมแบบไหนก็ต้องอยู่ที่ศาล ต้องอยู่ที่ศาลจะวินิจฉัยและพิพากษากันเอาเอง ทีนี้เรื่องของทนายความทางฝ่ายของแม่น้องชมพู่ มีรายงานข่าววันนี้ครับวันนี้วันที่ 9 มิถุนายน นางสาวิตรีวงศ์ปรีชาแม่ของน้องชมพู่และนายบุญถาวรบุญญามณีโชติทนายความเขาได้เดินทางมาหา แม่น้องชมพู่วันนี้ เพื่อให้คำปรึกษาและแนะนำทางคดีพร้อมกับบอกว่า ทนาย บุญถาวรเนี่ยไม่ใช่ทนายที่จะมาว่าความ เพียงแต่แวะมาให้คำปรึกษา จากนั้นแม่ของน้องชมพู่ก็บอกว่าทนายบุญถาวรยังไม่ใช่ทีมทนายที่จะมาช่วยเหลือในคดีน้องชมพู่ แต่ขอขอบคุณทนายทุกคนที่มีความปรารถนาดีจะมาช่วย พร้อมให้คำปรึกษาเกี่ยวกับคดีส่วนทนายความพร้อมทีมงานที่จะมาช่วยนั้นจะเปิดเผยในวันนี้ วันที่ 9 คุณสาวิตรีเนี่ยแม่ของน้องชมพู่สาวิตรีวงศ์ปรีชาวันนี้ จะเปิดเผยว่ามีใครมาเป็นทนายทีมไหนมาเป็นทนาย เพราะหลักฐานเนี่ยมันมีมากมายโดยเฉพาะหลักฐานเครื่องชินโครตรอนเนี่ยเป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก ทนายก็ว่าความอย่างสบายๆครับและทีมทนายความเนี่ยวันนี้เขาจะเปิดเผย ขณะที่ผมพูดรายการนี้ก็คือก่อนเที่ยง ฉะนั้นเราต้องติดตามกันต่อไปเพราะคนเนี่ยเขาก็สงสารน้องชมพู่สงสารแม่น้องชมพู่ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นถึงขนาดผู้ต้องหาซึ่งจะเป็นจำเลยในอนาคตมีแต่ดอกไม้มีแต่คำสรรเสริญเยินยอ สังคมมันผิดเพี้ยนหรือยังไงแต่คนเสียหายแม่เสียหายลูกลูกแต่ต้องตายไป แต่ลูก แต่แม่เนี่ย ไม่มีกำลังใจเพราะ คนในหมู่บ้านก็ดีญาติพี่น้องมีแต่คนในหมู่บ้านนะคนในหมู่บ้านกกอกเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจแม่สาวิตรีมากมายแต่พี่น้องของแม่สาวิตรีพี่น้องของน้องชมพู่เนี่ยไม่มีใครไปเลย ผู้คนที่เป็นแม่ผมตะโกนถามหลายครั้งว่าคุณเป็นแม่มีความเป็นแม่ของลูกมีความรู้สึกยังไง ว่าสังคมเวลานี้มันผิดเพี้ยนไปขนาดนี้หรือ ฉะนั้นเขาก็อยากจะได้กำลังใจเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรนี่เขาลูกเขาถูกฆ่า แต่อีกคนหนึ่งเป็นผู้ต้องหาเป็นฝ่ายที่สังคมสงสัย ยังไม่รู้ผิดยังไม่รู้ถูกเลย แต่มันมีพยานแวดล้อมมันมีพยานทางนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งอนุมานได้ว่าค่อนข้างจะมีความผิด ค่อนข้างจะมีความผิดส่วนจะผิดหรือไม่นั้น อยู่ที่ศาลต้องใช้เวลาอีกเป็นปี ไหนจะต้องเข้าไปสู่ทางอัยการอัยการต้องวินิจฉัยเสร็จแล้วก็ส่งฟ้องศาลศาลชั้นต้นว่าไงยังสู้ไปศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาอีกก็ยังต้องอีกหลายปีแต่ในระหว่างเนี้ย ก็มีคนไปเชิดชูเคินไปชื่นชมไปเอาดอกไม้ไปให้กำลังใจนู่นนี่นั่น แล้วผมก็มาเปรียบเทียบว่าอีกฝั่งหนึ่งแม่น้องชมพู่ แม่น้องชมพู่เกิดอะไรขึ้น ไม่มีคนสงสารไม่มีคนเห็นใจทั้งที่คุณแม่สาวิตรีเขาเนี่ยต้องสูญเสียลูก ผมว่าสังคมมันผิดเพี้ยนนะครับท่านผู้ชม นี่ก็คือข่าวคืบหน้าที่รายการบุรวีตีข่าวเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับแล้วจะตามเรื่องนี้ต่อไป ตามเรื่องนี้ต่อไปว่ามันมีสายสนกลในยังไงมันมีเรื่องลึกๆลับๆยังไง เพื่อ ประกอบการพิจารณาประกอบการให้พี่น้องประชาชนได้คิดตาม แต่ทั้งหลายทั้งปวง ขึ้นอยู่ที่ศาลสถิตยุติธรรมเท่านั้นครับที่จะเป็นผู้ตัดสินว่าอะไรผิดอะไรถูกกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ช่วยกันสมัครเป็นสมาชิกติดตามรายการกดติดตามข้างล่างนะครับติดตามรายการ บุญรวีตีข่าวช่วยกันกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและก็ขอบคุณที่ ชมโฆษณาของรายการนี้ขอบคุณจริงๆครับลาไปก่อนครับพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ